อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 138 ลูกหลานจวนหวู่หวัง เตียวม่วงที่ยาวเกือบจิ้งตัวหนึ่ง เนื้อตัวม่วงแวววาว ดวงตาคู่นั้นดุจหยกแดงโปร่งแสงพร่าง พรายทะลวงพนาไพรปรากฏตัวในตำแหน่งนี้ ผู้กล้าวัยหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งวิ่งห่อมาพร้อมกันอย่างรวดเร็ว เสกอาวุธล้ำค่าออกมาโจมตีด้านหน้า หมายปราบทายาทอสูรบรรพกาลวัยเยาว์ตัวนี้ สัตว์พาหนะชั้นยอดเตียวม่วงตัวนี้ไม่ธรรมดานัก หากมิใช่เพราะประสบกับอันตรายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ก่อนแล้ว คนกลุ่มนี้คงรับมือกับมันไม่ได้ นกแดงยักษ์ประหลาดใจ นี่เป็นทายาทอสูรบรรพกาลอันพบเห็นได้ยาก ลักษณะวิเศษอันน่ายำเกรง และไม่ขาดกลิ่นอายเหี้ยมโหด หว่างคิ้วของมันมีดวงตาหนึ่งดวง ไม่รู้ว่าบาดเจ็บจากการต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตอะไร มีรอยเล็บน่ากลัวอยู่บริเวณนั้น รีบหลบไปให้ไวจวนหวู่หวัง จับตัวทายาทอสูรบรรพกาลอย่าเกะกะขวางทาง คนที่พุ่งอยู่ด้านหน้าสุดตะโกนลั่น เจ้าตัวเล็กกระโดดลงจากหลังนกยืนอยู่บนพื้นดินอย่างไม่ยี่แระ แต่กลับจดจ้องเตียวม่วงที่ถูกล้อมตัวนั้น ด้วยคิดว่านี่ต้องเป็นยาบำรุงชั้นยอดเป็นแน่ ว่าพวกเจ้าแน่ได้ยินหรือไม่ มีคนตะโกนเสียงดังขึ้นมาฉับพลัน พุ่งตรงมาทางนี้ทำการปิดกั้นเส้นทางสีทองก่อนเป็นอันดับแรก ป้องกันเตียวม่วงข้ามเขตหลบหนีไปยังอาณาบริเวณอื่น เจ้าตัวเล็กยังคงเพิกเฉยเขาเงียบขรึมเป็นอย่างมาก คนกลุ่มนี้เผยความโกรธเกรี้ยวเดินตรงมาด้วยสีหน้าเยือกเย็น มีคนจ้องนกแดงยักษ์เขแมงแล้ว พูดอย่างตกตะลึงว่า นกกระจอกเมคา เพลิงเป็นทายาทอสูรบรรพกาลเช่นกัน ตัวข้ากำลังพูดกับพวกเจ้าได้ยินหรือไม่ คนนำหน้ามีดวงตาโตคิ้วหนาดก รูปร่างกำยำแข็งแรง มองดูแล้วคงมีอายุราว 15-16 ปี องอาจผึ่งผายเหนือผู้อื่นพินิจมองมาทางนี้ เจ้าตัวเล็กมองดูคนเหล่านี้จมอยู่ในภวังค์แห่งความคิดอยากค้นหาเงาของพวกเขาจากความทรงจำฝุ่นจับ บางทีอาจเคยเล่นสนุกสนานกับพวกเขาในวัยเด็ก แต่ว่าตามที่เขาหวนคำนึงกลับหาไม่เจอ แม้แต่เงาเวลา 8 ปีผ่านไป เด็กเมื่อวันวานต่างกลายเป็นชายหนุ่มที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญแตกต่างกันเป็นอย่างมาก บางทีคนกลุ่มนี้อาจไม่ใช่เด็กๆที่เคยพบเจอเมื่อครั้งนั้นก็ได้ เมื่อครั้งเจ้าตัวเล็กยังไม่ล้มป่วย เหล่าลูกพี่ลูกน้องมักเล่นสนุกกับเขา แต่เมื่อเขาสูญเสียกระดูกขั้นสูงสุดอ่อนล้าอย่างที่สุด กลับไม่มีผู้ใดไปหาเขาเสียแล้วมีเพียงอาหมันผู้เดียวที่เคียงข้าง เฮเจ้าได้ยินรีไม่ มีคนกล่าวตำหนิ ได้ยินแล้วข้าไปยืนอยู่มุมหนึ่งก็พอแล้ว แผ่นดินกว้างใหญ่เพียงนี้คงมีที่ที่สามารถให้ข้ายืนได้บ้างกระมัง เจ้าตัวเล็กกล่าว นกแดงยักษ์ตกตะลึงเจ้าเด็กอำมหิตคนนี้ผิดปกติกลับมีความรู้สึกหดหู่เล็กน้อย พวกข้าให้เจ้าถอยไปอีกทาง อย่ากระทบต่อการจับตัวทายาทอสูรบรรพกาลของพวกข้า มีคนว่ากล่าว เจ้าตัวเล็กนายตาตั้งขึ้นเพ่งมองพวกเขาอย่างเงียบงัน นกแดงยักษ์พูดอย่างไม่พอใจว่า กูจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วจะทำไมยายต้องหลีกทางให้พวกเจ้าด้วย พวกเจ้าคิดว่าตาตัวเองเป็นใครกัน ช่างเป็นนกที่กำแหงนัก ทั้งยังเป็นทายาทอสูรบรรพกาลข้าว่ารวบตัวไปพร้อมกันดีกว่า คนหนึ่งพูดเสียงเย็นถูกใจนกแดงยักษ์นานแล้ว คนที่นำหน้าเหล่านั้นโบกมือกลุ่มคนก็รีบล้อมเตียวม่วงตัวนั้นอย่างรวดเร็ว ในชั่วขณะเดียวกันก็จะจัดการกับเจ้าตัวเล็กและนกแดงยักษ์เช่นกัน เจ้าตัวเล็กถอนหายใจสะบัดไล่ความทรงจำคืนสู่สภาพเดิมอย่างสิ้นเชิง กับพริบตาแล้วพูดอย่างจริงจังว่า ข้าขอเตือนพวกเจ้าอย่าได้ยั่วยุข้า พวกข้าไม่อยากข่มเหงคนแต่เจ้าเองก็อย่ามายืนเกะกะขวางทาง พวกข้าจะจับเตียวม่วง ฉะนั้นข้าเชิญเจ้ารีบหลีกทางไปเสีย มิเช่นนั้นก็จงรับผิดชอบผลลัพธ์ที่ตามมาเถิด คนนำหน้าคนหนึ่งกล่าวด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ด้านหลังเขามีคนบางส่วนจดจ้องนกแดงยักษ์ด้วยท่าทีอย่างเชิง ต้องการลงมือหมายจัดการมันพร้อมกัน สถานที่กว้างใหญ่ปานนี้สนามรบของพวกเจ้าเพียงพอแล้ว อย่าได้กำเริบเสิบสานนักอย่ามารบกวนข้า เจ้าตัวเล็กพูดอย่างเถนตรง แม่งเอ๋ยไอ้เวรนั่นมองอะไรนักหนา หากยังจ้องกูอีกประเดี๋ยวจะตุ้นเจ้าเสีย นกแดงยักษ์สุมหัวอยู่กับเจ้าตัวเล็กตลอดทั้งวัน ตอนนี้ข่มขู่ว่าประเดี๋ยวจะกินเจ้าเสียประเดี๋ยวจะตุ๋นเจ้าเสีย ฮ่าฮ่าเด็ดเดี่ยวยิ่งนักยั่วยุปลุกปั่น พวกเราจวนหวูหวังก่อนนั้นมีน้อยนัก พวกเจ้าถือว่าเป็นคนแรกหลังเข้าสู่เขาร้อยยอด มีคนหัวเราะเสียงดัง ยังต้องพูดอะไรให้มาก ความรวบตัว พวกเขาเสียค่าว่านกกระจอกเมคา เพลิงตัวนี้ไม่เลวเสียจริง จับตัวมา หลังจากฝึกเลี้ยงให้เชื่องต้องเป็นสัตว์พาหนะที่ไม่ธรรมดาตัวหนึ่งเป็นแน่ กลุ่มคนพูดพลางหัวเราะเตรียมดำเนินการปิดล้อม นกแดงยักษ์ใบหนึ่งทะมึงถึงสภาวะจิตใจของมันไม่ดีมากเป็นทุนเดิม บัดนี้กลับยิ่งย่ำแย่มันพูดว่า อาจหาญคิดจัดการฆ่าพวกเจ้าขัดขัดถูถูด้วยตนเองเตรียมตัวลงหม้อเสีย กลุ่มคนสีหน้าเย็นเยือกมุ่งหน้าเข้ามาพร้อมกันข้าจะพูดอีกครั้งอย่ายั่วโมโหข้าเจ้าตัวเล็กเอ่ยปากอีกครา เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครเป็นสื่อยี่แห่งตระกูลข้าหรือ หากสามารถทัดเทียมสายเลือดทวยเทพดูหมิ่นข้าเช่นนี้ได้เช่นนั้นก็จงรับผลแห่งการกระทำเถิดคนที่นำหน้าเหล่านั้นสีหน้าเฉยเมย ข้าจะเป็นตัวแทนหวู่หวังสั่งสอนพวกเจ้าสักทีเจ้าตัวเล็กสีหน้าเรียบเฉยย่างสามขุมตรงไป สามหาวอาจหาญพูดจาเช่นนี้กลุ่มคนโมโหโทโสในความคิดของพวกเขานี่เป็นการก้าวร้าวต่อจวนหวู่หวังทั้งหลัง อัจฉริยะหนุ่มคนหนึ่งกระโดดขึ้นโผล่มาข้างหน้าอ้าปากคำรามอัครพุ่งทะลักแผ่ปกคลุมเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กสงบนิ่งใจเย็นยกมือฟาดลงไปอักขระเต็มท้องฟ้าพินาศย่อยยับ ฝ่ามือส่งกระแสไฟออกมารายล้อมตัวคนผู้นั้นแล้วหิ้วเขาเข้ามาทันที อาร์คชายหนุ่มคนนี้ร้องลั่นควันขาวพุ่งขึ้นตามตัวมือเท้าทั้งสี่ชักเกรงล้มลงใต้เท้าเจ้าตัวเล็ก ฝูงชนตกตะลึงนี่เป็นเพียงหนึ่งเผชิญหน้าอัจฉริยะคนหนึ่งแห่งตระกูลก็ถูกคว่ำเสียแล้ว ชายหนุ่มคนนี้เหนือชั้นอย่างแท้จริง หนึ่งในกลุ่มคนนำหน้าก้าวมาด้านหน้าแววตาดุจกระแสไฟสองมือเคลื่อนไหวพลันปรากฏริ้วคลื่นเป็นวงกว้างมังกรเจียวตัวหนึ่งสะบัดหางแปลงร่างออกมาร่ายเคล็ดวิชาล้ำค่าหมายจู่โจมเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กยืนอยู่ตำแหน่งเดิมไม่เขยื้อนฝ่ามือส่องแสงฟาดสายฟ้าออกมาหนึ่งเส้น ทันใดสายฟ้าสีทองโจมตีมังกรเจียวตัวนั้นจนสะดุ้งสะเทือนอย่างต่อเนื่องสุดท้ายก็สลายหายไป แข็งแกร่งจริงชายหนุ่มแห่งจวนหวู่หวังต่างเผยสีหน้าเคร่งเครียดครั้งนี้คงพบกับคนอำมหิตเข้าเสียแล้ว ข้าชายหนุ่มคนนั้นลงมืออีกครั้งนำเอาหนังสัตว์ออกมาอย่างรวดเร็ว ปรากฏอักขระส่องแสงวาววับวางลงบนแขนผสานเข้ากันกลายเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายของเขา โฮกเขาคำรนคำรามร่างกายขยายใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัว อีกทั้งแขนท่อนนั้นยังปรากฏเกล็ดแน่นขนาดแปลงร่างเป็นกรงเล็บเจียวหนาใหญ่เป็นอย่างยิ่งฟาดโจมตีมาด้านหน้า เจ้าตัวเล็กตะลึงพรึงเพริดฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธล้ำค่า เดิมเป็นหนังของมังกรเจียวผสานหลอมเป็นหนึ่งเกิดเป็นกรงเล็บเจียว กรงเล็บเจียวใหญ่โตปกคลุมด้วยเกล็ดเต็มไปหมดเพียงพอจะระเบิดขุนเขาทลายก้อนหิน เจ้าตัวเล็กหลบซ่อนในมุมหนึ่งกรงเล็บนั่นสะเทือนก้อนหินหนักหลายหมื่นชั่งจนแตกแยกฝุ่นควันพวยพุ่งเห็นได้ชัดว่าตัวตนของชายหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะอาวุธล้ำค่ามีน้อยอย่างยิ่ง แม้จะเป็นถึงจวนหวู่หวังก็ไม่สามารถจัดเตรียมกระดูกโบราณทุกชิ้นให้เด็กทุกคนได้ คนกลุ่มนี้ก็มีอาวุธล้ำค่าเพียง2ชิ้นเท่านั้น แต่ผู้ครอบครองล้วนมีสถานะแตกต่างกัน ดีกำราบเขาซะ เหล่าชายหนุ่มปลุกใจ กรงเล็บเจียวมหึมาสามารถทำลายล้างทุกสิ่งอย่าง อานุภาพเกรียงไกรไร้ที่สิ้นสุด อัดลงมาหมายสังหารอีกครา เจ้าตัวเล็กพ่นเสียงเย็นเยือกในคอ ไม่หลบซ่อนอีกต่อไป เข้าใจถึงอานุภาพของอาวุธล้ำค่าชิ้นนี้ ฝ่ามือของเขาเปล่งแสงสายฟ้าผนึกกำลังยื่นไปเผชิญหน้าด้วยมือเปล่า ปัง เสียงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแว่วมา เจ้าตัวเล็กไม่ไหวติง แต่ชายหนุ่มคนนั้นแม้จะอาศัยอาวุธล้ำค่าสำแดงพลังอันใหญ่ยิ่ง แต่บัดนี้กลับเจ็บปวดอย่างหาที่เปรียบมิได้ ใบหน้าซีดเซียว รุ่นถอยหลังตึงตัง แขนทั้งท่อนของเขาชักกระตุก ขณะเดียวกันหนังสัตว์แผ่นนั้นหลุดลอกแยกออกจากกายเนื้อของเขา ความวาวหม่นหมอง สะเทือนอาวุธล้ำค่าด้วยมือเปล่าหรือ ชายหนุ่มเหล่านี้ล้วนอึ้งงันนี่เป็นพลังน่ากลัวปานใดกัน เจ้าตัวเล็กโผไปโจมตีด้วยความเร็วอย่างยิ่งยวด ก่อเกิดพายุคลั่งดินทรายปลิวว่อน ก้อนหินเกลือกกลิ้งบนธรณินประหนึ่งทายาทอสูรบรรพกาลตัวหนึ่งเหาะเหินผ่านไป แย่แล้ว ชายหนุ่มคนนั้นร้องลั่นแม้ว่าจะต่อต้านอย่างสุดกำลังแต่อัคระยังคงถูกทำลายเช่นเดิม ชายหนุ่มคนนั้นแข็งแกร่งเหลือเกิน ทะยานลงมาจากฟากฟ้าคว้าเอาหนังสัตว์ไปทันที ทั้งยังฉวยโอกาสหิ้วคอเสื้อเขาแล้วเหวี่ยงเขาอย่างรุนแรง ขว้างเขาลงไปข้างกายของชายหนุ่มที่ถูกควบคุมตัวก่อนหน้านี้ เขาโกรธอย่างยิ่งเพียงคิดจะขัดขืนปรากฏว่าเท้าข้างหนึ่งย่ำลงมาเหยียบบนทรวงอกของเขา อีกทั้งแสงสายฟ้าระเบิดสายฟ้าสีทองหลั่งไหลเข้าสู่กายของเขา ทำให้เขาชักเกร็งประสบกับการโจมตีสาหัสยากจะขยับเขยื้อน เข้าไปพร้อมกันจัดการเขาเสีย คนของจวนหวู่หวังรู้ว่าหนนี้เตะแผ่นเหล็กเข้าเสียแล้ว ชายหนุ่มคนนี้ยิ่งใหญ่ผิดธรรมชาติเล็กน้อย เหนือคนรุ่นเดียวกัน บางทีอาจต้องใช้อัจฉริยศักดิ์สูงกว่าครึ่งชีวิตของพวกเขา จึงจะสามารถกำราบเขาได้ คนกลุ่มนี้ลงมือพร้อมกันอักขระนานาชนิดลอยล่อง และยังมีเขาสัตว์ชิ้นหนึ่งปรากฏขึ้นเป็นอาวุธล้ำค่าอีกเช่นกัน เสียงหวีดหวิวอันน่าอกสั่นขวัญแขวน ส่องแสงสว่างสีแดง เมื่อนกแดงยักษ์เห็นเข้าพลันตื่นเต้นดีใจ เตรียมพุ่งออกไปกวนน้ำจับปลา เจ้าตัวเล็กห้ามปรามมันไว้ลงมือด้วยตนเอง สงครามนี้รุนแรงยิ่งนักร่วมสู้ศึกจาก 6-7 คนกระทั่งเข้ามาพร้อมกันตลอดทั้งแนว แม้แต่คนที่ล้อมเตียวม่วงต่างก็พุ่งเข้ามารุมจู่โจมเจ้าตัวเล็ก นกแดงยักษ์ชมศึก ขณะเดียวกันก็เรียกทายาทอสูรบรรพกาลสีม่วงแวววาวตัวนั้นมาร่วมสนทนากับมัน อักขระในสนามรบแลบแปลบปลาบกระแสไฟลอยพาดท้องฟ้าและมีอาวุธล้ำค่ากระพริบระยิบระยับตลอดเวลา ยิ่งกว่านั้นคือเสียงครวญครางอย่างเจ็บปวดดังเสียงแล้วเสียงเล่า กลุ่มคนจากจวนหวู่หวังร้ายกาจเสียจริงล้วนยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก สมกับสถานะของพวกเขา แต่น่าเสียดายยิ่งนักที่พบเจอกับเจ้าตัวเล็กทำให้พวกเขาประสบกับโศกนาฏกรรมแม้ระหว่างการศึกจะดูเดือดแต่กลับไม่สามารถทนมองผลลัพธ์ได้ คนเหล่านี้ต่างถูกตีจนเลือดทะลักออกทั้งงปากและจมูกเต็มไปด้วยบาดแผลแทบจะกลายเป็นหัวหมู แต่ละคนล้วนหน้าบวมช้ำเนื้อปูดโปนเต็มศีรษะไม่รู้ว่าถูกเจ้าตัวเล็กทุบไปกี่ที คนเหล่านี้ถูกตีจนล้มลุกคลุกคลานไปทั่วบริเวณไม่สามารถลุกยืนขึ้นได้แม้แต่ผู้เดียว สุดท้ายเจ้าตัวเล็กกองพวกเขารวมกันกลายเป็นกองมนุษย์ตนเองนั่งอยู่ด้านบนสุดแล้วเอ่ยถามว่า ยอมหรือยังคนกลุ่มนี้ส่งเสียงฮึดฮัดปรากฏว่าปลุกปั่นกระแสไฟขนาดใหญ่หลายสิบเส้นจู่โจมจนพวกเขาสั่นเพิ่มอีกครั้งปากพ่นฟองขาวจะให้บทเรียนแก่พวกเจ้าสักคราอย่าลำพองตนคนเยี่ยงพวกเจ้ามาเท่าใดข้าก็จัดการเท่านั้นเจ้าตัวเล็กกล่าวคนกลุ่มนี้เสียหน้าจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีพวกเขากำเนิดในจวนหวู่เขียวนา ปกติถือว่าโดดเด่นเหนือใครใหญ่ตอนนี้จึงต้านทานการโจมตีไม่ได้เช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้นคนลงมืออายุน้อยกว่าพวกเขาหลายปีนี่เป็นความอัปยศอดสูอันใหญ่หลวงอย่างแท้จริง ไม่ยอมหรือมาเอาคืนข้าเสียสินกแดงยักษ์ก้าวออกมาใช้ปีกข้างหนึ่งแทนมือนิ้ว หม้อดำกระหน่ำฟาดสเปะสปะดังตึงตังคนเหล่านี้เปล่งเสียงร้องโหยหวนทันใด เจ้าตัวเล็กไม่ปราณีปล่อยให้มันกระทำ จวนหวู่หวังเก่งกาจมากหรือถึงอย่างไรก็ถูกฟาดอยู่ใต้ก้นข้าอยู่ดี นกแดงยักษ์นั่งบนกองคนฟาดสเปะสปะดังปึงปังทุบตีจนคนกลุ่มนี้ใบหน้าบวมช้ำหมดหนทางจะโมโหโทโสอย่างสิ้นเชิงพวกเจ้าระวังตัวให้ดีสุดท้ายเจ้าตัวเล็กถีบคนละทีเตะคนกลุ่มนี้จนกลายเป็นน้ำเต้าเกลือกกลิ้ง จากนั้นเหยียบร่างกายของพวกเขาแล้วเดินจากไป มันเป็นใคร กลุ่มคนเขียดแค้นและตื่นตะลึงในเวลาเดียวกัน นี่อายุเพียงเท่าใดกันก็น่ากลัวปานนี้แล้ว คล้ายคลึงกับสือยี่เมื่อ 2-3 ปีก่อนเหลือเกิน พี่สี่พี่หกกับน้องก้าวแยกย้ายออกเดินทางต่างทะลวงพื้นที่ต้องห้ามโดยลำพัง ค้นหาพวกเขา บอกกล่าวว่ามีชายหนุ่มน่ากลัวเช่นนี้คนหนึ่ง น้องสือยี่อยู่หนใดครั้งนี้อับอายยิ่งนัก หากไม่สามารถโจมตีเขาให้พ่ายได้ เท่ากับพวกเราชาวหวู่หวังไร้บุคคลมีความสามารถมิใช่หรือ คนกลุ่มนี้ล้วนฟกช้ำดำเขียว ปากเบี้ยวตาเอียงบวมเป่งดุดหัวหมูต่างก็ไม่พอใจกันอย่างมาก ไกลออกไปเจ้าตัวเล็ก จ้องเตียวม่วงเขแมง เช็ดน้ำลายคิดตลอดว่า หากตุ๋นให้สุกต้องอร่อยมากเป็นแน่ ถึงอย่างไรก็เป็นทายาทอสูรบรรพกาลเชียว จะทำอย่างไรในเมื่อเดียวม่วงตัวนี้ซาบซึ้งในบุญคุณของพวกเขาเหลือเกิน แสดงออกอย่างสนิทสนมทำให้พวกเขาละอายแก่ใจที่จะตุ้นมัน เตียวม่วงหลบหนีมาจากที่นั่นเหล่าอัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่มากมายกำลังแย่งชิงความเป็นใหญ่ แม้มันจะเก่งกาจแต่ประสบกับการลอบโจมตีเกือบจะสิ้นชีพ ใช่แล้ว ตามตำนานกล่าวว่าโบราณสถานเหล่านั้นเป็นหนึ่งในพื้นที่ต้องห้ามที่สำคัญยิ่งของเขาร้อยยอด และเป็นขุมสมบัติอันล้ำค่าที่สุดแห่งหนึ่งอีกด้วย เตียวม่วงตอบ มัวรีรออะไรพวกเรารีบไปกันเถิด นกแดงยักษ์อยู่ไม่สุขแล้ว ถึงว่าอาณาบริเวณรอบนอกเปล่าเปลี่ยว เช่นนี้มองเห็นคนเพียงน้อยนิด ที่แท้อัจฉริยะทั้งหมดต่างไปยังสถานที่เหล่านั้นทำสงครามในโบราณสถานและขุมสมบัติต่างๆ เจ้าตัวเล็กพึมพำ พวกเขาออกเดินทางอีกครั้งทะลวงผ่านเส้นทางสีแดงมุ่งหน้าไปอย่างต่อเนื่อง ผ่าน8ดินแดนติดต่อกัน ทะลุประตูสีทอง8บานวิ่งผ่านพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล มือดีที่พบเห็นระหว่างทางเพิ่มมากขึ้น และคึกครื้นมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นไปดังคาดการยิ่งเดินทางเข้าสู่ใจกลางเทือกเขาร้อยยอด สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ก็เพิ่มมากขึ้น อัจฉริยะค่อยๆปรากฏตัวเป็นกลุ่ม สุดท้ายพวกเขาเดินทางผ่านทั้งหมด 24 เขต ระหว่างทางประสบกับการต่อสู้หลายครั้งหลายครา เพราะอัจฉริยะของแต่ชนเผ่ามีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่สามารถหลบเลี่ยงการปะทะจึงระเบิดสงครามครั้งใหญ่ พวกเขาใช้เวลาในการเดินทางหลายวัน ในที่สุดก็เข้าสู่บริเวณรกร้างแห่งหนึ่ง ที่นี่ปราศจากพืชพันธุ์ ขาดแคลนพลังชีวิต แผ่นดินแดง ฉานประหนึ่งถูกเลือดอาบย้อม อย่างไรก็ตามที่นี่กลับไม่เงียบสงัด อัจฉริยะมากมายกรูกันมามุ่งหน้าไปยังจุดศูนย์กลาง ที่นั่นมีม่านหมอกลอยยวนเวียนแสงสว่างระยิบระยับราวกับดินแดนปีศาจที่เปี่ยมด้วยขุมทรัพย์ เขาหินสองลูกประกอบเป็นบานประตู พื้นที่ภายในกว้างขวางเป็นอย่างมาก หมอกดำรูปร่างเป็นสายปกคลุมโบราณสถานอันกว้างใหญ่ไว้ มีอาวุธล้ำค่าลอยขึ้นไม่ขาดสายส่งเสียงทะลวงนภา นอกประตูที่ประกอบจากเขาหินสองลูก สิ่งมีชีวิตมากเหลือคณานับเดินไปเดินมาต่างตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเข้าไปดีหรือไม่ ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตมากมายเหลือเกิน เบียดเสียดยัดเยียดอยู่นอกประตู เจ้าตัวเล็กมองดูจนตาพร่ามัว มีสิ่งมีชีวิตนานาชนิดนกยักษ์สีทอง สิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายโหวมีปี่เสียและส่วนหนี ทั้งยังมีลูกหลานแห่งตระกูลเก่าแก่ ผู้กล้าแห่งดินแดน สุขาวดี และราชวงศ์แห่งประเทศเก่าแก่เป็นต้น รีบดูนั่นนกที่มีสีทองทั้งตัวนั่นใช่ครุฑหรือไม่ นกแดงยักษ์เกิดอาการขวัญอ่อนเล็กน้อยสะกิดเจ้าตัวเล็ก มองดูแล้วท่าทางน่ากินเหลือเกิน เจ้าตัวเล็กในตาเป็นประกายใช้แขนเสื้อเช็ดปากด้วยเกรงว่าน้ำลายจะไหลออกมา เตียวม่วงหมดคำพูดตลอดทางนี้มันเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว มนุษย์หนุ่มคนนี้อำมหิตยิ่งกว่าทายาทอสูรบรรพกาลเช่นพวกมัน เขากินทายาทอสูรบรรพกาลที่อาจหาญยั่วยุเขาไปหลายตัวแล้ว ดูนั่นมังกรชื่อตัวนั้นมีเลือดบริสุทธิ์หรือไม่ ยายข้าจึงรู้สึกหวาดกลัวยิ่งนัก ทรงพลังอย่างใหญ่หลวง คงมิได้เดินออกมาจากเขาวิเศษบรรพกาลจริงๆหรอกกระมัง เมื่อมาถึงที่นี่ดวงตาของนกแดงยักษ์ไม่พอใช้งานเสียแล้ว ขณะเดียวกันก็ไม่ทะนงตนปานนั้นอีก สงบเสงี่ยมขึ้นมา เพราะที่นี่มากด้วยสิ่งมีชีวิตล้วนยิ่งใหญ่อย่างที่สุด กำจายกลิ่นอายอันทำให้อกสั่นขวัญแขวน